แต่มาดูข่าวเมื่อกี้นี้ โอ้ไอเดวิด ไอไปขับรถ เบียดกับรถพยาบาล และออกมาชู ชูนิ้วกลาง ชูนิ้วกลางแล้วก็ ข่าวว่าโชว์อาวุธปืนด้วย เอ๊ะถ้าเกิดพฤติการอย่างนี้นะผมว่ากวนตีนนะไอ้ฝรั่งเนี่ยนะ ไม่สมควรได้อยู่ประเทศไทยแล้วนะ ถ้ามีพฤติการ ก้าวร้าวอ่ะ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้อยู่ประเทศไทยนี่จะอันตรายนะ ขับรถเบียดผม ยังต้องควบคุมอารมณ์เลย บางทีวัยรุ่นหรืออะไรมาเบียดเนี่ยก็ยกมือไหว้ <laughs> ขอโทษครับ มันก็จบไปแต่ว่าถ้าเกิดคุณควบคุมอารมณ์ไม่ได้ขนาดนี้นี่ผมว่าแย่แหละ เอ้า ลืมติดไมค์ เดี๋ยวนะ มันดังว่าไม่รู้ <laughs> ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้นี่อันตรายนะ ผมว่าที่มันกล้ากลางอย่างเงี้ย เพราะมันไปรู้จักไอ้รองผู้การนั่นไง ถือหาง ถ้ารองผู้การเนี่ย ถ้ารองผู้การที่ไปสนิทสนมกับมันคอยถือหางเนี่ย ผมว่าต้องเลิกนะ ต้องต้องเลิกคบคนอย่างนี้เถอะมันจะเสื่อมเสียไปถึงท่าน ผมเองไม่ใช่ออกมาพูดออกมานั่นเฉยๆนะ เรื่องเก่าเมื่อประมาณปีสองปีมาแล้ว ผมก็เห็นข่าวมีตำรวจท่านหนึ่งเนี่ย โดนสสว่า นะครับ ผมก็มองว่าเฮ้ยเด็กมันทำหน้าที่มันทำถูกต้องนะ ผมก็เข้าไปพบผู้ใหญ่เลยที่มีอำนาจเวลานั้นบอกท่านครับต้องแก้ไขเหตุการณ์เรื่องนี้ครับ ไอเด็กคนนี้ตำรวจคนนี้มันทำหน้าที่ นะครับ ตอนนั้นท่าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ผมก็นำความไปกราบเรียนให้ท่านทราบ ท่านก็เรียกไอ้ตำรวจคนนี้มาพบ พอเรียกมาพบ ท่านตั้งให้มันเป็นผู้กำกับเลยทั้งๆที่อาวุโสมันน้อย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ นะครับ ผมไม่ว่าน้องไปอยู่ภูเก็ตเนี่ย มันเป็นเมืองเกรด เอ อยู่แล้ว ใครก็อยากไปอยู่ภูเก็ตอะ แต่ว่าถ้าไปคบคนแล้วไปถือหางคนอย่างเนี้ย ไปสนับสนุนให้มันกลางอย่างนี้ไม่ดีนะครับ น้องต้องถอยตัวออกมาแล้ว ถ้าเป็นผมผมมาประกาศเลยผมชื่อพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรครับ ที่ผมรู้จักกับไอ้เดวิดเนี่ยนิสัยมันแบบนี้ผมไม่คบกับมันแล้วครับตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องไปปิดปิดแอบแอบหรอกเป็นผมผมออกมาประกาศเลย จะได้ตัดหางแม่นปล่อยวัดไปเลย จะได้ตัดหางปล่อยวัดไปเลยนะครับ มันไม่ได้ แล้วก็ดีใจ จริงหรือเปล่าไม่รู้ ชาวภูเก็ตจะรวมตัวกัน พรุ่งนี้นะครับ ประท้วงขับไล่ไอ้เดวิด และยึดคืนหาดยามู นะครับ ผมสงสัยว่ามันไปออกโฉนดนสามตรงจุดนั้นกันได้อย่างไร มีใครไปยื่นให้ตรวจสอบการออกโฉนดนสามตรงนั้นหน่อยเถอะ ว่าสคหนึ่ง ที่เอามาออกเนี่ยมันบินมาจากที่ไหนหรือเปล่า เพื่อท่านจะได้ ตรวจสอบแล้วถ้าเป็นการออกโฉนดไม่ชอบท่านจะได้สั่งให้แม่นรื้อทั้งรีสอร์ททั้งไอ้นั่นไปหมดเลย คืนให้ชาวบ้านเขา ต้องตรวจสอบไปอย่างนั้นครับไปประท้วงเฉยๆเนี่ยประท้วงไล่มันไม่ได้แล้วครับมันไม่ไปแล้วครับ ไร้ประโยชน์แค่แสดงพลัง นะครับ ไปยื่นเลยยื่นให้ตรวจสอบ นะครับยื่นให้ตรวจสอบ การออกเอกสารสิทธิ์ตรงนี้ เพื่อจะได้แม่นรื้อถอนทั้งทั้งรีสอร์ทเลย คืนหาดถาวรเลย นะครับ ถ้าท่านไปประท้วงจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะหลบไปที่อื่น ย้ายที่อื่นคงไม่อยู่ตรงนี้ แล้วมันไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีอะไรอย่างนั้นแหละครับ มันไปเช่า บ้านอยู่ เดือนเป็นล้านบาท ผมว่ามันลึกลับซับซ้อน คนอะไรมึงจะรวยขนาดไปเช่าบ้านเดือนละล้านวะเป็นมหาเศรษฐีนะ เมื่อก่อนมึงก็เป็นรปภ.มาอยู่ ตั้งศูนย์อนุรักษ์ช้าง ตั้ง มูลนิธิ ไปเช่าช้างเข้ามาสิบสี่สิบห้าเชือกเอาช้างมาขังเข้าไว้ แล้วเก็บเงินคนท่องเที่ยวเข้าไป ตรวจสอบกันดูให้ดีๆเถอะครับมาเนี่ยผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นฝากท่าน นายกอบจท่านเรวัตด้วยชื่อเหมือนผมเนี่ยนะครับแต่ นั่นเขาเรวัตต่อเต่า ท่านนายกอบจ.ออกมา เมื่อก่อนท่านเป็นอดีตสสภูเก็ต พรรคประชาธิปัตย์นะครับก็รู้จักกับผมเนี่ยฮะ ผมเคยลงไปเที่ยวแล้วไปพักที่รีสอร์ทท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตท่านเรวัชนะครับ ครั้งหนึ่ง พอลงไปราชการก็แวะไปคนรู้จักมักจีกันก็ เข้าไปพักเพื่อพูดคุยทักทายกัน แต่ตอนไปทำคดีสยามนเนี่ยผมไปอยู่หลายวันเลยนะภูเก็ตเนี่ย แต่ไม่ได้ไปพักรีสอร์ทแล้วนอนแม่นชายหาดแหละเพราะไม่มีเงินค่าโรงแรม แล้วก็ซื้อจักรยานคันหนึ่งปั่นไปทุกโรงแรมเลยที่หาดป่าตองอะไรเนี่ยหาดสวยทั้งนั้นผมเอาจักรยานปั่นรอบเกาะครับเมื่อยน่องเลย เพื่อจะดูว่าไอ้หมอบัณฑิตเนี่ยมันไปพักที่ไหน นะครับ ผมได้เที่ยวก็คือตอนไปทำคดีหรือคนร้ายหนีไปอยู่ที่ไหนเท่านั้นแหละนะฮะ แต่ว่า พอมาทราบข่าวไอ้ฝรั่งมาถีบคนไทยแล้ว มันก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่ แต่พอรู้ว่าเป็นคนไทยมันบอกเอ้ย มึงโลคอลไทยเหรอโอ้โหไอ้ส้นตีน ไอ้ฝรั่งเหี้ย นะครับมันไม่เข้าท่ามันไม่ควรดูถูกนะครับ ถ้ามันบอกคนไทยโอ้ my god คนไทยเอออย่างนี้สิ แต่นี่มึงบอกคนไทยมึงเป็นใครอะมึงมาใหญ่ในประเทศไทยไอ้ควาย ไอ้เหี้ย ไม่เข้าท่า มึงลองมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมันมีปางช้างมึงมาขอเช่าตรงนี้กูเผื่อจะไปลื่นล้มใส่หลังมึงบ้าง ไอ้ห่า โอ้ขอโทษ ติ๊กต็อก มันจะบล็อกผมหรือเปล่าวะพูดคำหยาบ นะครับ ผมว่าตม.ต้องออกมา ผู้กำกับตม.ภูเก็ตออกมาแถลงข่าวหน่อยสิ ว่าไอ้นี่มันถือพาสปอร์ตแบบไหน และเข้าข่ายที่มันจะต้อง ถูกส่งกลับประเทศไหม ถ้าไม่ถูกส่งกลับเนี่ยคุณมีขั้นตอนยังไงจะไม่ต่อวีซ่าให้มัน พาสปอร์ตมันขาดวันไหน ถ้าพาสปอร์ตมันหมดอายุวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเนี่ย คนไทยจะได้รวมตัวไปไล่มัน วันที่หนึ่งเมษาถ้ามันไม่กลับเนี่ยไม่ใช่พอพาสปอร์ตมันขาดอายุสามสิบเอ็ดมีนาแล้วแม่งก็แอบอยู่ แอบอยู่ แล้วมึงอย่าไป job in out นะ อ่าชาวบ้านอาจจะไม่รู้ คือถ้าพาสปอร์ตเขาอยู่ครบหนึ่งปีแล้วเนี่ย เขาต้องให้เดินทางออกนอกประเทศ แต่มันไม่เดินทางจริงหรอก มันก็ไปด่าน มันอยู่ภูเก็ตใช่ไหม มันก็อาจจะไปด่านสะเดา แล้วก็ไป จ๊อบว่าไปมาเลแล้วไปเดินวนหน่อยแม่งก็เข้ามาแล้วก็อยู่ประเทศไทยมาเก้าปีติดต่อกันเนี่ยโน่นมึงออกไปก็ออกไปประเทศมึงโน่น อยู่ไม่ได้หรอกกูว่ามึงอยู่ไม่ได้แล้วไอ้เดวิดมึงกลับบ้านมึงไปเถอะไอ้สัตว์ มึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้อะ กูก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้อะ หรือต้องให้กูไปนั่งหน้าหาดให้มึงถีบมั้งอ่ะ เออกูว่าจะใจเย็นแล้วนะเมื่อเช้าเขาว่าจะใจเย็นแล้วนะ แต่เห็นรูปโอ้ขับรถกลาง พอไอ้ รถพยาบาลเขาเอาไปโพสต์ในนั่นไปฟ้องเขาอีกหัวหมอ ไปฟ้องเขาอีกว่าเขานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ มึงฟ้องกูเนี่ยไอ้สัตว์ กูด่ามึงออกสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย ฟ้องผมก็เป็นผู้ต้องหา เดินทางไปศาลภูเก็ตแต่กูจะแกล้งแจ้งความมึงมั่ง ที่จังหวัดกาญมึงจะได้มาพบพนักงานสอบสวนที่จังหวัดกาญแล้วมาขึ้นศาลแลกกันคนละหมัดเว้ย กูก็จบกฎหมายหาแดก ทางอาชีพรักษากฎหมายมาสี่สิบสองปีเนี่ย นิสัยอย่างมึงกูไม่ต้อนรับ กูคนไทยเจ้าของประเทศ ฝรั่งคนอื่นต้อนรับยกเว้นมึงคนเดียว อีเมียก็ถอยผัวใหม่ไปเถอะหาให้รวยกว่าเก่าไม่ต้องมาเลี้ยงช้างหรอก เอาไอ้ที่ ถอยผัวใหม่ไปเลยเอาที่มันรวยมีเครื่องบินโน่นหรือเป็นเศรษฐีมีเรือยอชต์โน่นไอ้ห่าแม่ไม่ต้องไปเอายาให้ช้างกินหรอกจะหาผัวทั้งทีก็ เป็นเรื่องของคุณนะครับมาเนี่ย ไม่พูดเรื่องไอ้เดวิดดีกว่าพามะเร็งเข้าสู่ตัว นะครับ ผมพูดเนี่ยคุณไม่มีอะไรคุณไปแปลให้ผัวคุณฟังด้วย ตม.เงียบเลย ผู้กำกับตม.ภูเก็ต ออกมาบอกหน่อยชาวบ้านเขาอยากรู้มันถือพาสปอร์ตแบบไหน มันเข้าออกได้ไงมาทำมาหาแดกในประเทศไทยตั้งเก้าปีแล้วเนี่ยมันใช้วีซ่าแบบไหน นะครับ ใครก็อยากไปอยู่ครับ เมื่อก่อนลูกชายผมก็เป็นสารวัตรตม.ที่สงขลา แต่มันนานแล้วนะครับ และลูกชายก็ชอบที่ภูเก็ต เดี๋ยวนี้เขายังมี อะไรอะอพาร์ตเมนต์ซื้ออพาร์ตเมนต์ไว้ที่ภูเก็ตเลยพอไปอยู่ภูเก็ตเกือบสิบปี เป็นรองผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองอ่ะเฮ้ยออกมา action หน่อยตม.มาบอกเขา พูดมาตรงๆไม่ต้องไปกลัวมันหรอก เงียบเลย มันมีอะไรก็แล้วผมถ้าเป็นรองผู้บังคับการท่านนั้นนะ ถ้าเป็นผมนะไอ้น้อง ผมออกมาพูดเลย มันไม่ผิดเลยที่น้องเป็นรองผู้บังคับการภูเก็ตแล้วจะไปรู้จักฝรั่งหรือผู้ประกอบการในพื้นที่ บอกผมรู้จักจริงครับ แต่ว่า ผมรู้พฤติการว่ามันเหี้ยอย่างนี้ผมเลิกคบกับมันแล้วครับ ถ้ามันอ้างชื่อผมตบซ้ำแม่นเลย นะฮะ ขนาดลูกเนี่ยยังมาประกาศได้ว่าผมตัดพ่อตัดลูกมึงมาประกาศความเป็นเพื่อนหน่อยชาวภูเก็ตเขาจะได้สบายใจ นะครับชาวภูเก็ตเขาจะได้สบายใจไม่นั้นมันก็ถือว่ากูรู้จักรองผู้การ ผมไม่รู้รองผู้การนี่ชื่ออะไรนะครับ ดมยานี่ไหม ไอ้นี่เซ่ไอ้หมอเนี่ยแม่งเสือกเอายามาให้ผมเนี่ย พาติดไปแล้วเนี่ยไอ้หมอที่ว่ามาขออาศัยนวดหน้าร้านเนี่ย แล้วมันก็เอาพิมเสนอะไรมาให้ผมไม่รู้ผมทาแล้วมันชื่นใจดิไอ้ห่าพากูติดพิมเสนไปอีกคนหนึ่งอีกเนี่ยมาเนี่ย เมื่อก่อนก็ไม่ได้นั่นแหละครับเนี่ยไม่มีเลยครับเนี่ย พอมันติดแล้วไม่มีอะไรทำก็คว้ามาดมมันจะเหมือนในนั่นครับ แก้งุนหงิดกับไอ้เฮียเดวิดเนี่ย นะครับ